ส่งแบบนี้เนี่ยได้ตังค์เป็นหลักหมื่นเลยนะผมสวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผมวันนี้ก็นำนี่นะครับผมเสือหลวงพ่อมุมวัดนาสักนะผมหลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปเมื่อวันก่อนนะครับผมมีคุณอาจากจังหวัดลพบุรีนะครับผมไปค้นเจอมานะครับแล้วก็ได้ส่งภาพมาประเมินราคาทางร้านเรานะครับผมก็ดูจากภาพเนี่ยผมดูแท้แล้วนะครับผมก็เลยให้ทีมงานที่อยู่ฝั่งจังหวัดลพบุรีนะผมวิ่งไปดูพระนะครับผมแล้วก็ถ่ายภาพส่งกลับมาให้ผมดูก็โอเคนะผมตกลงราคากับคุณอาเขาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่วงการเลยนะครับคุณอาก็บอกว่าเก็บไว้ตั้งแต่สมัยเป็นทหารนะผมได้มาจากภาคใต้นะครับพระอย่างอื่นเนี่ยที่ส่งมาก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นหมูหล่อนะผมแต่แบบนั้นยังไม่ได้มีราคานะครับนี่ส่งแบบนี้เนี่ยได้ตังค์เป็นหลักหมื่นเลยนะผมองค์นี้ก็หล่อสวยสมบูรณ์นะผมเขี้ยวคมชัดนะครับผมลิ้นคมชัดด้านหลังยันก็คือหล่อเต็มนะผมไม่มีปริไม่มีแตกนะครับด้านใต้ก็คือตามสูตรเลยนะผมเป็นการกลึงแบบคล้ายๆวงกลมวงเดือนมีการต่อโค้ดแล้วก็มีขนแบบนี้นะครับผม จดจำลักษณะแบบนี้ให้ดีๆเลยนะครับบางท่านชะล่าใจนะครับผมคิดว่าไม่มีราคานะครับแบบนี้ผมบอกเลยว่าผมซื้อจริงแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดไม่มีกล่องนะมาตัวเปลือยแบบนี้เนี่ยผมรับเช่าองค์หนึ่งนะครับผม 25,000 ถึง 30,000 หน่อยๆขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ผิวพระนะครับผมแต่นะผมหากมีกล่องครบสมบูรณ์นะครับผมตัวหนึ่งนะครับ 30,000 กว่านะผมยินดีรับเช่านะผมลองส่งภาพมาประเมินราคาทางร้านเราได้ทาง ID Line @143TDMN นะครับผมแบบนี้นะผมรับเช่าจริงซื้อจริงซื้อสดจ่ายจบแน่นอนนะครับผมนึกถึงโยเมืองลุงนะครับ